สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเราก็มีรถตู้เล็กเคคาครับมาชี้เป้านะครับใครที่สอบถามกันเข้ามานะครับก็วันนี้ครับมีมาแล้วครับนานๆทีจะมีทีนะครับแล้วก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับรถประเภทนี้ถือว่าเป็นรถหายากนะครับนะเป็นรถแนวสะสมครับราคามันจะสูงกว่าปกติเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับถ้าใครอยู่ในตระกูลรถเคคาเนี่ยก็น่าจะพอเข้าใจนะครับถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับนำเข้าเนี่ยราคาล้านกว่ายิ่งเป็นรถนั่งด้วยเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเป็นรถตู้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดแสนนะครับประมาณนี้นะครับก็ ทำความเข้าใจไว้ก่อนเผื่อใครไม่รู้ครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับรายละเอียดวันนี้ครับมาดูนะครับคันนี้เป็น Daihatsu ครับ ไฮ เอส เอส หนึ่งร้อย วี ครับตัวนี้ถือว่าเป็น ตัวรุ่นนิยมเลยนะครับเพราะว่า อะไรอะไรต่างๆเนี่ยหาง่ายแล้วก็ขนาดเนี่ยก็ถือว่าไม่เล็กนะครับถ้าเกิด เป็นรถตู้เคคาเนี่ยถ้าเป็นตัวรุ่นลึกๆไปลึกๆนะครับก็จะขนาดเล็กนะครับแล้วก็อะไหล่บางชิ้นบางอย่างก็จะหายากเพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันไม่ไม่มีผลิตนะครับส่วนใหญ่ก็จะต้องรอ ส่งเป็นอะไหล่เป็นชิ้นมานะครับนะถ้าเกิดเป็นตัวยิ่งหายากแล้วด้วยแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเนี้ยพอหาได้นะครับพอยังพอหาได้อยู่ใครที่เล่นตัวนี้ก็ถือว่า สบายใจได้เรื่องอะไหล่นะครับ แล้วก็รายละเอียดครับคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หายากนะครับบอกไว้ก่อนหายากใครที่อยากจะได้ก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับตัวนี้เป็นทะเบียนแท้ด้วยครับที่สำคัญเลยเป็นรถ ป้ายดำนะครับอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ทีแรกครับถ้าเกิดป้ายดำเนี่ยคือจะเป็นรถตู้ สำหรับโดยสารนะครับจะมีเบาะหลังไม่ผิดกฎนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่า ตู้บรรทุกเนี่ยจะเป็นป้ายเขียวนะครับอันนี้เป็นป้ายดำถือว่าเป็นรถที่มีราคานะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับ